เดรัจฉานวิชาเป็นยังไง อะไรคือเดรัจฉานวิชาขวางกั้นมรรคผลนิพพาน เดรัจฉานคือขวาง วิชาที่ขวางไม่ให้เราได้นิพพาน ดังนั้นพระศาสดาตรัสเลยว่าอริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชา ดังนั้นเดรัจฉานวิชานี่เฟื่องฟูในปัจจุบัน ซึมมาโดยที่เราไม่รู้ตัว หาคนบัญญัติก็ไม่ได้แต่ทำกันเชื่อกันเขาว่ากันมาทำตามกันมา นี่ระบบนี้ต้องแก้ไข อ่านซะแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่ในบางคนบางท่านภิกขุบางรูปเรากำลังทำเดรัจฉานวิชาโดยไม่รู้ตัว และเราก็ไม่รู้ว่านี้คือสิ่งที่กำลังขวางมรรคผลนิพพาน กับตัวเราเอง นะและบางทีเรายังเผยแผ่วิชาที่เป็นเดรัจฉานให้กับคนอื่นด้วยซ้ำ ซึ่งทำให้เขาจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิต่อไปอีก คนที่ ศึกษาเดรัจฉานวิชาทำเดรัจฉานวิชาหรือเชื่อและศรัทธาในเดรัจฉานวิชานั้น พระองค์จัดว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิมีสองอย่างตรัสไว้กับคำนี้คือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน เราต้องเมตตากันด้วยการให้เขาเนี่ยออกจากความเป็นมิจฉาทิฏฐิเข้ามาสู่สัมมาทิฏฐิ วางซะปล่อยวางเพียงแต่สลัดทิ้งทิฏฐิคือความเห็นไม่เชื่อ ว่าสิ่งเหล่านี้ นะพิธีกรรมเหล่านี้มัน ดลบันดาลให้สัตว์ดีสัตว์เลวขึ้นมาได้ไม่เชื่อ เชื่อกรรม เชื่อมั่นในกรรม พระองค์ตรัสเลยสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามเดรัจฉานวิชา